ก็จะมีเรียกว่าความสนุกสนานเนี่ยแฝงอยู่มากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็จะมีสินค้าอื่นๆที่ไม่ใช่หนังสือเนี่ยที่เรียกว่าเป็นทั้งไลฟ์สไตล์แล้วก็เป็นของเล่นเนี่ยมากยิ่งขึ้นนะครับก็จะเป็นลักษณะของร้านของซีเอ็ด
ทราบว่าสำหรับจังหวัดพัทลุงมีถึงสองสาขา
ครับ ครับ
ตอนนี้เราเหตุผลอะไรที่ว่ามาเปิดสาขาใหม่อีกสาขาหนึ่ง
อ๋อ
ในตัวจังหวัดเล็กๆอย่างพัทลุง
จริงๆแล้วเนี่ย สาขานี้เนี่ยเป็นสาขาที่มีขนาดที่ใหญ่ขึ้นนะครับเพราะว่าเราอยากจะมีหนังสือที่เรียกว่ามากกว่าเดิมนะครับเพื่อให้เรียกว่าเพื่อให้บริการกับคนพัทลุงให้มากยิ่งขึ้นนะครับ
อืม
แล้วก็ถ้าจะสังเกตให้ดีๆเนี่ยจะมีหนังสือเกี่ยวกับเรื่องของความสนุกสนานอย่างเช่นการ์ตูนมังงะนะครับหนังสือเด็กที่เกี่ยวกับเรื่องของเซซามี่เองหรือว่าดิสนีย์เองนะครับแล้วก็มีเครื่องเขียนที่สนุกสนุกแล้วก็มีนวนิยายมีวรรณกรรมต่างๆในขณะเดียวกันเนี่ยเราเองเนี่ยก็ยังไม่ได้ทิ้งเรื่องของตัว คู่มือเรียนคู่มือสอบนะครับหนังสือการเงินแล้วก็ปีนี้เองเนี่ยหนังสือแนวพัฒนาตัวเองเนี่ย ขายค่อนข้างดีนะครับ
อืม
ในร้านหนังสือหลายๆแห่งเพราะฉะนั้นเศษก็เลยนำหนังสือพัฒนาตัวเองเนี่ยเข้ามาที่นี่ด้วยปริมาณที่เยอะมากเหมือนกันนะครับ
อืม เรามีกลยุทธ์อะไรในการขายหนังสือทั้งที่ร้านและขายออนไลน์
ครับอ๋อจริงๆแล้ว ต้องเรียนอย่างนี้ก่อนครับว่าการที่ลูกค้าซื้อหนังสือออนไลน์หรือมาซื้อหนังสือที่ร้านเนี่ยเสียมองว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับเพราะว่าการซื้อหมายความว่าน้องๆหรือว่าผู้ปกครองหรือว่าคนที่ซื้อเหล่านั้นเนี่ยเขาได้ใช้ประโยชน์เขาได้อ่าน ส่วนการที่ ร้านค้าเนี่ยจะได้ประโยชน์จากตรงนั้นก็คือว่าจริงๆแล้วผมเชื่อว่าลูกค้าส่วนใหญ่อยากจะหยิบจับ เปิดอ่านทดลองอ่านนะครับหรือแม้กระทั่งพออ่านเล่มนี้เสร็จปุ๊บเอ๊ะอาจจะมีเล่มอื่นๆที่มันข้างเคียงหรือเปล่าเข้ามาเนี่ยนี่ ผมเลยคิดว่าเนี่ยยังเป็นเสน่ห์ของร้านหนังสืออยู่นะครับก็เลยคิดว่านี่น่าจะเป็นจุดหนึ่งที่ดึงดูดในขณะเดียวกันเนี่ย ผมเชื่อว่าการที่สักหนึ่งครอบครัวมาเดินที่ ซีเอ็ด เนี่ยคุณพ่อคุณแม่อาจจะได้หนังสือประมาณหนึ่งคุณลูกก็อาจจะได้หนังสือหรือว่าของเล่นหรือว่าของที่ใช้ของเล่นพัฒนาการนะครับอีกประมาณหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะกลายเป็นแบบ ร้านหนังสือของครอบครัวครับก็เลยเป็นส่วนที่น่าจะเป็นแตกต่างนะครับผม
มุมมองในส่วนในฐานะผู้ผลิตหนังสือ
ครับ
กับการอ่านหนังสือของเด็กสมัยปัจจุบัน
ครับ
มองยังไงบ้างอะ
เรียนอย่างนี้ครับว่า หนังสือเนี่ยจริงๆแล้วถ้าพูดถึงเนื้อหาโดยรวมเนี่ยมันจะมีทั้งในโลกออนไลน์นะครับใน Facebook ใน LINE เนี่ยแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยการที่จะกลั่นออกมาเป็นหนังสือหนึ่งเล่มเนี่ยมันจะต้องผ่านกระบวนการที่เรียกว่า ตรวจสอบความถูกต้องตรวจสอบความแม่นยำนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าหนังสือเนี่ยเป็น เอกสารหรือว่าเป็นแหล่งข้อมูลอ้างอิงที่เรียกว่ามีความถูกต้องแม่นยำมากที่สุดอันหนึ่งนะครับในขณะเดียวกันหนังสือเองก็ต้องปรับตัวเหมือนกันว่าทำหนังสืออย่างไรให้โดนใจวัยรุ่นมากยิ่งขึ้นให้โดนใจคนอ่านที่มีพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปมากขึ้นก็มีการปรับตัวอยู่
ยังไม่เกิน 5 นาที ค่ะ
ตลอดครับ
ค่ะถ้าว่าของภาคใต้เนี่ย ซีเอ็ด เปิดไปแล้วเกือบทุกจังหวัด
ใช่ครับก็ถ้าในภาคใต้เองเนี่ยเราเหลือแค่ปัตตานีที่เดียวที่เรายังไม่เปิดแล้วก็ มีแพลนว่าพยายามจะเปิดให้ได้ภายในปีนี้ครับ
จากการดูแล้วการอ่านหนังสือของคนภาคใต้เป็นยังไง
อย่างแรกเลยต้องขอชื่นชมนะครับว่าคนภาคใต้อ่านหนังสือเยอะมากแล้วก็ส่วนหนึ่งที่ผ่านตามานะครับหนังสือที่เกี่ยวกับสาระโดยเฉพาะยิ่งกฎหมายเนี่ย
ค่ะ
มีการอัตราซื้อที่สูงค่อนข้างเยอะมากเหมือนกันในจังหวัดภาคใต้นะครับก็เลยเป็นที่ที่แบบ เรายังไงเราต้องเปิดให้ครบให้ได้ครับผม เลยชื่นชมครับ
ยอดขายเป็นยังไงบ้าง
ยอดขาย
ยังดีอยู่หรือว่ายัง
ยัง เรียกว่ายังเริ่มกลับมาดีขึ้นนะครับต้องเรียนว่าพอ ช่วงก่อนโควิดยอดขายเราดีนะครับแล้วก็มันจะมาซบช่วงของโควิดตอนนี้หลังโควิดแล้วเนี่ยยอดขายเริ่มไต่ขึ้นไต่ขึ้นนะครับแล้วก็เป็นไปในทางทิศทางที่ดีขึ้นครับ
ผลของโลกโซเชียลไม่ได้ทำให้ยอดขายเราลดลง
จริงๆแล้ว ผลของ
การที่มีโซเชียลอะค่ะ
การที่มีโซเชียลใช่ไหมครับ โซเชียลเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยโซเชียลมันทำให้คนกลับมาซื้อหนังสือมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะว่าในโซเชียลเนี่ยถ้าสังเกตดูให้ดีจะมีการเหมือนกับเป็นการสรุปประเด็นนะครับหรือว่ามีเนื้อหาที่เรียกว่ากระชับสั้นประมาณหนึ่งแต่ใครก็ตามที่ต้องการเจาะลึก
ค่ะ
หรือว่าขยายผลความรู้เนี่ย หนังสือจะเป็นตัวที่ตอบโจทย์นะครับ
ค่ะโอเค
อยากจะฝากอะไรถึงคนพัทลุงเจอ
ก็จริงๆแล้ว
หนังสือแห่งนี้